สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับเราสองคนตอนนี้อยู่กันที่สวนสนุกนะฮะวันนี้เราจะมาสนุกกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะเอ้ยไม่ใช่แล้วเราสองคนจะมาสนุกสนานอย่างเดียวไม่ได้ค่ะพี่ทินพวกเรามานี่ก็จะต้องมาช่างคิดช่างสังเกตกันหน่อย
วันนี้เรามาช่างคิดช่างสังเกตกันที่นี่ที่สวนสนุกกับรถไฟเหาะครับ ไปแล้ว นี่ไงสุดยอด
ทะลุหัวใจเลยอ่ะ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่เป็นคนที่ชื่นชอบในความตื่นเต้นและก็ความเร้าใจแล้วก็พลาดไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะกับเครื่องเล่น รถไฟเหาะโหถือว่าเป็นเครื่องเล่นสุดฮิตไปแล้ว
รถไฟเหาะ แล้วเวลาขึ้นนะฮะเท่าที่ผมสังเกต
มากอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าเราไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าพี่ทิน
เหรอ
ค่ะ
พี่ว่าไป เฮ้ยเวลามันยังมีอยู่เราไปหาอะไรกินกันก่อนไหม
โอ้ยไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปช่างคิดช่างสังเกตในเรื่องของรถไฟเหาะด้วยว่าจะมีความตื่นเต้นและเร้าใจแค่ไหนแต่ว่าจะไปในแง่มุมใดนะต้องอดใจรอสักครู่นะคะเดี๋ยวเราสองคน
เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน
ไม่ขอไปพิสูจน์ความหวาดเสียวกันก่อนไปเลยลุย
เอาเหรอ
แม่เรื่องราวที่พี่ทินกับน้องเอ๋ยมาเรียนรู้ในวันนี้ เริ่มต้นก็จัดหนักกันเลยทีเดียวนะครับ น้องเอ๋ยว่าแต่เจ้ารถไฟเหาะนี้จะทำให้สองคนตื่นเต้นขนาดไหนนั้น ติดตามกันต่อเลยนะครับ
ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมครับมันมาจากการเคลื่อนที่ของรถไฟเหาะแต่คุณผู้ชมต้องเข้าใจหลักการมันก่อนก็คือหลักการของการเคลื่อนที่ของวัตถุซึ่งแบ่งออกเป็น4แบบด้วยกันนะแบบแรกคือการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง 2. การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกหรือว่าในแนวแกว่ง 3. การเคลื่อนที่ในแนวโค้งและ4นะครับการเคลื่อนที่ที่เป็นวงกลม
ใช่แล้วค่ะซึ่งเหตุผลของเจ้ารถไฟเหาะนะคะมันมีความพิเศษตรงที่ว่าได้รวบรวมการเคลื่อนที่ไว้หลายๆแบบเดี๋ยวคุณผู้ชมลองชม VTR แล้วลองคิดตามนะคะว่าเจ้ารถไฟเหาะมันเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบไหนบ้าง
เรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุในแนวเดิม อาจเคลื่อนที่ในแนวราบ หรือแนวดิ่งแนวใดแนวหนึ่งในทิศเดิม หรือทิศตรงกันข้ามก็ได้ ส่วนในชีวิตประจำวันของเราที่พบเห็นได้เสมอก็คือ การเดินของเรา การเคลื่อนที่ไปกับยานพาหนะ การที่ผลไม้สุกตกลงมาสู่พื้นดิน หรือแม้แต่การกระโดดร่ม ก็ล้วนแต่เป็นการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงทั้งสิ้น แต่หากเป็นตัวอย่างของเครื่องเล่นในสวนสนุกก็เช่น พวกกลุ่ม free falling ที่เป็นการปล่อยให้ผู้เล่นตกลงมาจากที่สูงแบบนี้ หรือการกระโดดบันจี้จัมป์เป็นต้นนะครับ 2. การเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิก เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุที่เคลื่อนที่กลับไปกลับมาโดยซ้ำรอยเดิม ได้แก่การเคลื่อนที่ของตุ้มนาฬิกาโบราณที่แกว่งกลับไปกลับมา การแกว่งชิงช้า แต่ถ้าหากเป็นตัวอย่างของเครื่องเล่นในสวนสนุกแล้วล่ะก็เช่นพวกเรือแกว่งแบบนี้แหละครับ 3. การเคลื่อนที่ในแนวโค้ง เป็นการเคลื่อนที่ใน2แนวพร้อมๆกัน คือในแนวราบและแนวดิ่ง ยกตัวอย่างได้แก่ เมื่อเราขว้างลูกบอลออกไป ลูกบอลจะเคลื่อนออกไปในแนวโค้ง และตกลงมาสู่พื้นในที่สุด และ 4. การเคลื่อนที่เป็นวงกลม เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุในแนววงกลม โดยมีรัศมีคงที่ ตัวอย่างเครื่องเล่นก็มีตั้งแต่พวกม้าหมุนน่ารักน่ารักแบบนี้แหละครับ ไปจนถึงการหมุนของกระเช้าสายรุ้งที่ดูหวาดเสียวแบบนี้ยังไงล่ะครับ
ไหวไหมเดี๋ยว ไหวไหมครับน้อง
ไหวค่ะพี่ <laughs> คราวนี้คุณผู้ชมคงจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะว่ารถไฟเหาะมันเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบไหน ใช่แล้วค่ะ มันเกี่ยวกับทุกแบบเลย ยกเว้นแบบเดียวนั่นคือแบบฮาร์โมนิกหรือว่าการแกว่งไปแกว่งมานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับน้องเอ๋ยครับคุณผู้ชมครับการที่วัตถุจะเคลื่อนที่ได้นะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันก็จะเคลื่อนที่เอง มันต้องมีอีกสิ่งหนึ่งครับสิ่งสำคัญนั่นก็คือแรง
ใช่ค่ะแรงก็ถือว่าเป็นพื้นฐานหนึ่งที่เราควรที่จะต้องเข้าใจแต่ว่าแรงมีอยู่หลายรูปแบบนะคะฉะนั้นวันนี้เราจึงหยิบยกมาแค่แรงที่เกิดขึ้นขณะที่รถไฟเหาะกำลังเคลื่อนที่ และก็แรงที่กระทำต่อตัวเราขณะที่เราอยู่บนรถไฟเหาะค่ะ
แรงหมายถึงสิ่งที่สามารถทำให้วัตถุที่หยุดนิ่งเคลื่อนที่ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถทำให้วัตถุที่เคลื่อนที่อยู่นั้นหยุดนิ่งได้เหมือนกัน แรงที่คุณผู้ชมควรจะเข้าใจไว้มีดังนี้ แรงโน้มถ่วงของโลกคือแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุจะดึงดูดวัตถุให้ตกลงสู่พื้นโลกเสมอ แรงโน้มถ่วงของโลกนอกจากทำให้วัตถุไม่หลุดออกไปจากนอกโลกแล้ว ยังทำให้วัตถุตกลงมาจากที่สูงด้วยความเร่งอีกด้วย โดยเราจะเรียกว่าแรงโน้มถ่วง ซึ่งมีค่าเท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาที ยกกำลังสอง ซึ่งหมายถึงความเร็วในการตกอย่างอิสระจะเพิ่มขึ้น 9.8 เมตรต่อวินาทีในทุกๆวินาที แรงเสียดทานคือแรงต้านทานการเคลื่อนที่ของวัตถุ เป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสกับวัตถุ แรงเสียดทานเกิดในทิศตรงกันข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ แรงเข้าสู่ศูนย์กลาง การเคลื่อนที่เป็นวงกลม มีแรงกระทำต่อวัตถุในทิศที่เข้าสู่ศูนย์กลางของวงกลม แรงนี้จะตั้งฉากกับความเร็วที่วัตถุเคลื่อนที่ และเมื่อมีแรงสู่ศูนย์กลางก็จะเกิดแรงหนีศูนย์กลางขึ้นด้วยเสมอ แรงหนีศูนย์กลางคือแรงปฏิกิริยาที่มีทิศตรงกันข้าม แต่ก็มีขนาดเท่ากับแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง แรงนี้เกิดจากวัตถุพยายามที่จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง และต่อต้านกับการถูกบังคับให้เคลื่อนที่โค้งเป็นวงกลม ซึ่งแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง และแรงหนีศูนย์กลางนี้เป็นแรงคู่กิริยาและปฏิกิริยากันที่เป็นไปตามกฎข้อที่ 3 ของนิวตันที่ว่าทุกๆแรงกิริยาจะมีแรงปฏิกิริยาที่มีขนาดเท่ากัน แต่มีทิศทางตรงกันข้ามเสมอตัวอย่างของการใช้ประโยชน์เรื่องแรงเข้าสู่ศูนย์กลางเพิ่มเติมก็คือการเลี้ยวรถบนทางโค้งหรือการที่เราเห็นการแสดงโชว์รถไต่ถังโดยที่รถไม่หล่นลงมายังไงล่ะครับอีกแรงหนึ่งที่เราจะต้องรู้จักก็คือแรงต้านอากาศคือแรงที่อากาศต่อต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองนะครับ
สำหรับช่วงหน้านะคะเราจะมาไขปริศนากันว่า เวลาที่รถไฟเหาะเคลื่อนที่จุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกหวาดเสียวและก็ตื่นเต้นเร้าใจที่สุดช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
จุดนี้หวาดเสียวกว่าครับมาเชิญรั่ว
ช่างคิด ช่างสังเกต